เออ
โอเร็ว
โอเร็ว
เออ
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้อ่ะ
ยังไงวะ โอเร็วโอเร็ว
เร็วเร็ว
เออ
โอเคถ้าเป็นอย่างนี้อ่ะ
แม่งอันเดิมเลยเดี๋ยวกี่อันอ่ะ ตี
สองสี่ห้า
โอเร็ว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  นะไม่ขอยากๆกว่านี้ได้เปล่า ชิบหายแล้ว
อ่ะ
โอเร็วโอเร็วเอ้ยอันนี้อันนี้คือเดียอ๋อ
เฮ้ย
เลโลโอเร็ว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 เร็วไงล่ะถ้าครีมไม่เสียเขาเรียกหมดเลย
ใช่เหรอวะ
ใช่
อ๋อ
เลโลไง
ถ้าอย่างนี้ล่ะ
ไอ้เหี้ยยากไปอีกเออโอเร็ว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 
อุ้ย
ได้ปะวะ
อ่ะ อย่างนี้อ่ะสุดท้ายแล้วอ้าวเหี้ย สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับพวกเราเรื่อยเปื่อยไดเรียนะครับวันนี้อยู่ในรายการ cookไปเรื่อยวู้ฮู้ วันนี้เราอยู่กับพี่บอลอีกแล้วนะครับเช่นเคยครับผมแต่วันนี้เราจะไม่ได้มาสวัสดีครับผมพี่บอล
ดีครับ
วันนี้เราจะไม่ได้มาทำอาหารพิเศษอะไรมากนะฮะแต่
วันนี้มา เหรอ
จะมาทำของหวาน ของหวานหวานเจี๊ยบเลยพี่
มันชื่อเมนูอะไรนะพี่เต้ยเมนูเนี่ย
<laughs> พยายามหาแล้วอ่ะ จำไม่ได้แล้วว่ะ แต่เห็นหลักๆก็ประมาณแบบว่าพวก เอ่อเฟรส fresa con crema หรือไม่ก็ trifle สักอย่างอะไรนี่แหละถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ
บอกไอ้โง่สองคนอย่างเราด้วย
เห็น <laughs> ใช่ครับผม แต่เห็นแล้วมันน่ากินมากเลยแต่จะทำออกมาน่ากินเหมือนเขาทำก็ไม่รู้ก็ไปติดตามกันเลยครับ
เออ
วู้ไปลุยกันเลย
ยาฮู
<coughs> ยกคู่
นี่
วัตถุดิบเหรอ
เออ
วัตถุดิบมี เยอะนะ ไม่รู้เอามาทำไมเยอะแยะ
อันนั้นคืออะไรช็อกโกแลต
<laughs> อันนี้ก็เป็น นูเทลล่านะครับ
เนล่า ก็ช็อกโกแลตถั่ว
นูเทลล่า เนยถั่ว แล้วก็ต่อไปก็เป็น อ่า peanut butter หรือไม่ก็ almond butter ได้นะครับ
เนยถั่ว
ใช่ครับเราก็จะมีช็อกโกแลต อย่างนี้นะไว้โปะหน้านะฮะ
ขนม ท็อปปิ้ง
ก็มี ท็อปปิ้งเป็นอันนี้ด้วยอะไรเนี่ย Ferrero Rocher
ที่ชื่อมัน
Rose
ยี่ห้อมันดังนะเนี่ยแต่กูจำไม่ได้
Rocher นี่ไงอ่านไปดิอ่านดิ
เฟเรโร่ไง
Ferrero
ช็อกเฮล
Rocher
อ้าว
<laughs> แย่แล้ว
มันมีด้วยวะคำว่าโรเซ่
แล้วก็จะมี วิปครีมนะครับ
อัลมอนด์อีกแล้วเป็นไรกับอัลมอนด์วะเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไรหรอก
อ๋อเข้าเหรอวะ
มัน ไม่เข้า
นี่
<laughs> มันเข้าท้องกู มันรักษาสุขภาพหน่อยเฮ้ย อ้วนเฮ้ย
วิปครีมอ่ะ
สตรอเบอรี่นะครับ โตโถเลย เสร็จแล้วก็เอ่อ
อะไรอะ
เราจะใส่อันนี้ด้วยนะ อันนี้อร่อยนะ
มันคืออะไรอ่ะ
คือขนมยาสูบ
จริงๆแบบปกติถ้าออถ้าปกติที่เคยเห็นมันจะต้องสลับสีขาวดำนะ
<laughs> ไม่อันนี้ไงช็อกโกแลต fudge เนี่ย
อ๋อ
fudge โอเคครับ แล้วก็ ต่อไปก็เป็นนมข้นนะครับ นมข้นหวาน
เฮ้ย สมควรมีแต่ของ หวานๆเหรอรอบเนี้ยอีกเหี้ยเอ้ย
condition milk นี่แต่ของหวานๆ สุดท้ายเราขาดไปไม่ได้ครับ พระเอกของเรื่อง
อะไรอะ
โอริโอ
เฮ้ยมึงเรียกผิดหรือเปล่าโอริโออ่ะ
มันต้องเลือกยังไงอ่ะ
คุณเคยเห็นในช่องแบบ YouTube TikTok อะไรเขาทำไว้ที่ช่องของ คุณเขาชื่ออะไรโอ ไฮโอไฟนอลบอสอะไรทุกอย่างอ่ะ
โอไฮโอ
คุณหยิบขึ้นมาดิเดี๋ยวผมเรียกให้ดู
อ๋อ เคย อย่างนี้เหรอ อันนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้ธรรมดาเหรอ
เออ
โอริโอ
โอเรโอ
เออ
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้อ่ะ
ยังไงวะ โอเร็วโอเร็ว
เรโอโรโอเค
เออ
ถ้าเป็นอย่างนี้อ่ะ
เอาแม่งอันเดิมเลยเดี๋ยวกี่อันอ่ะ ตี
สองสี่ห้า
โอเร็ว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  นะไม่ขอยากๆกว่านี้ได้เปล่า
อ่ะ
ชิบหายแล้ว โอเร็วโอเร็วเอ้ยอันนี้อันนี้คือเดียอ๋อ
เฮ้ย
เลโลโอเร็ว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 เร็วไงล่ะถ้าครีมไม่เสียเขาเรียกหมดเลย
ใช่เหรอวะ
ใช่
อ๋อ
เลโลไง
ถ้าอย่างนี้ล่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยยากไปอีกเออโอเร็ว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 
อุ้ย
ใช่ป่าวะ
อ่ะ อย่างนี้อ่ะสุดท้ายแล้วอ้าวเหี้ย เอาใหม่เอาใหม่
พอเถอะไอ้เหี้ยพักแล้วไอ้สัตว์
อันสุดท้ายไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหมึงเหนื่อยกูอีกแล้ว เหี้ยโอเคโอเร็ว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 อู้เร็ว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 เหี้ยอะไรมันอะ จำไม่ได้ไม่ได้ขอโทษ
แย่ว่ะโอ้เร็ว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 
ประมาณนั้นแล้วกันทุกคนแค่นี้ก็ฮาแล้ว
เออ เราว่ะ
เหี้ย
<laughs> ไปเราไปลงมือทำกันดีกว่าฮะ ก่อนอื่นเลยเราใส่อะไรครับพี่บอล
ใส่เนี่ย เฮ้ยแหลกอีกแล้วพี่เต้อย่าเพิ่งแป๊บนึงเฮ้ยทำไมมันแหลกวะ มาหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
ไหนแล้วเหรอ ใส่อะไรอ่ะ
หายแล้วเมื่อกี้มันแหลกอะ
เออใส่อะไร
ใส่ ช็อกโกแลตไปก่อนแล้วกัน ช็อกโกแลตถั่ว
อันไหน
ไอเสียมดำอันนี้มันเนยเนยอัลมอนด์อะ
ช็อกโกแลตตัว นี่ใช่ไหม
เอออันนี้คือนูเทลล่าใช่ไหมมันก็ช็อกโกแลตถั่วเออ
เออ
เราทำสักสองแก้วไหมแบบทำแบบคนละสูตรอะไรแบบเนี้ย
อู้ ได้นะ
โอเค อันนี้คือรักสุขภาพไปก่อนแล้วกัน
ฮะไม่น่ามีอันไหนรักสุขภาพนะ
ไม่หมายถึงว่า อีกอันนึงเราแบบจัดหนักเลย
อืม โอเคฮะ
มันคุณไม่มีที่บีบแบบเป็นไอ้นี่หรอเป็นที่มันเป็นอะไรกลวยๆอ่ะ
ไม่ต่อฮะ ไม่มีฮะ
กลวยๆอ่ะโอ้โหเศร้าอ่ะ
มีแต่ซ้อนนะแล้วก็อันนี้เหรอ
ได้อันนี้คือ อ่าเนยถั่ว เนยถั่วอัลมอนด์
ในถั่ว อุ้ย อุ้ย โอ้ยอันนี้ไม่ดีเลยว่ะไม่มี
ไม่ไม่ใช้ซ้อนสองอันอ่ะให้มันคีบเลย
มันไม่มีอันนี้อ่ะอืม
ไม่มีอะไร
ไม่มีเอ่อเมล็ดอัลมอนด์เลยข้างในอ่ะ
มันบดมาแล้วไง
ใช่ไงกูนึกว่ากูเอานั้นมาไง
อันนี้มันจะ มันจะเป็นชั้นไหมเนี่ย
เป็น
หรือว่าเป็นเธอ
แล้วก็อะไรนะ
แล้วก็มักเออไอครีมครีมวิปครีม โอ้กูชอบเสียงตอนบีบมากเลย
ต้องเขย่าปะ
แล้วเขย่าเดี๋ยว
วู้
มันก็เหมือนสเปรย์แหละเลย ไอ้ฟอกกี้
เขาบอกห้ามเขย่า
เดี๋ยวเขย่าก่อนเปิดหรือเปล่า วิปครีมเนี่ยนะห้ามเขย่า เป็นเขย่าทุกคนเลยอ่ะ
เหรอ
อืม นะไม่ให้เขย่าเราก็บีบไปเลย
ไม่กูไม่รู้ เพื่อคนแน่ใจไง
เหรอ
มันไม่ได้บอกเหรอวะ ไม่บอกวะ
นี่เราลงนมข้นก่อนไหม
นมข้นเหรอ
เออ
โอเคครับเราจะใส่
เขย่าตั้งนานเลยอะ
เราจะใส่นมข้นก่อนก็ได้ครับพี่บอล
เออเราไปนมข้นกันดีกว่า ไอ้เหี้ยเชียร์เนี่ยแหละแม่งคือสุดแล้วจริง
หมายถึงอร่อย
ๆหวานเนี่ยเฮีย
<laughs>
นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว
เย้
แล้วไงต่อเนี่ย เราวิปครีม วิปครีมแล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็วิปครีม
วิปครีม
ย้อนกลับไหม
เออ
อู้อู้อู้
อู้
อู้อู้เยอะไปปะวะ
ไม่เยอะหรอกเดี๋ยวมันก็ลงไปไงใส่
อุ้ยเหี้ย ใส่มะเขือเทศ
ใส่สตรอเบอรี่ลงไป
อ่ามะเขือเทศ เอ้ยสตรอเบอรี่
อุ้ย
เหี้ยช่ำๆอะไรอะ หาครึ่ง
คิดอยู่จะหั่นลายไหน
เอาหาอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้อะ
หาครึ่งก็พอมั้งจริง
<laughs> ต้องหั่นยังไง หาขึ้นก็พอ
ๆไม่รู้
เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวว่าอยู่กับกูต้องทำสวยๆดิเฮ้ย
เฮียมึงทำเป็นกระทงเลยอะ
ได้ไงกูเรียนมาเยอะ
เราวะ เอาเผาเรื่องการเรียนไว้บ้างก็ได้เลย
ทำไมวะ
ดูไม่ค่อย work ที่มึงเรียนมา
แล้วก็อีกลูกหนึ่ง
เฮ้ยมึงปาดออกเยอะอะ จะได้ไว้เหี้ย
จะได้ทำไม
เฮ้ยได้ดูดีว่ะ
อย่างนี้ปะ
แล้วเราจะเอาอะไรต่อดีวะตรงเนี้ย จะย้อนกลับอ่ะ
ช็อกโกแลตไง
อ๋อนึกว่าจะย้อนกลับ
ย้อนกลับอ่ะย้อนกลับก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึงใส่ ก็ช็อกโกแลตพวกนี้เข้าไปนะฮะ
ขนม ไม่มีเป็นเหรียญทองเงี้ยเหรอ
ไม่มีไม่ชอบกินแบบนั้น
ขนมสมัยเด็กอ่ะ โอ้
แล้วมันก็เป็นแบบ ช็อกโกแลตแบบอันนั้นน่ะแบบ มันหวานอ่ะไม่ชอบชอบกินแบบนี้ขมๆแบบ
อ๋อพวกเปอร์เซ็นต์แบบสูงสูงเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
กรอบๆเออ กูกูคอมันขมแล้วไง อะไร
พอเหล้าขาวไป
คอมันแข็งแล้ว
รู้เลยเหรอ
ไม่ใช่เด็กน้อยด้วย
ไอ้เหี้ยไอ้โดนโอริโอเข้าไปกูคอแหบเสียงกูแหบเลย
แล้วไงก็ อืมอันนี้เหรอ
อ่าย้อนกลับไปย้อนกลับ วิปครีมนมข้นแล้วก็ ไป เออ เลือกวะ เอ้ยเนยเนยก่อน
ก็พี่นัทไปเลย โอ้โหกูต้อง
ไอติมมะดิไอ้เหี้ย
อยู่กูต้องอยู่อีกกี่ชาติเนี่ยอืม
เหี้ย
โอ้โหหมดแล้วปะ
โอ้โหเหี้ย
นี่อะ
ก็วันเดียวนี่หมอเรียกเลยอะ ถ้าใครแม่งป่วยๆอยู่กำลังดูแลสุขภาพแล้ววันเดียวก็ว่าแก้วนี้แก้วเดียวนี่หมอเรียกเลย
ไม่น่าหมดว่ะแก้วเนี่ยแก้วเดียวหรือเปล่าวะ
ไม่เป็นไร
น่าจะกินหลายวันอะ
หลายวันเลยอะ
โอ้โหดูดิ
ว่าเปลี่ยนจากทำสองแก้วไปทำแก้วเดียวพอแล้วทุกคน
เออ
นี่แค่นี้ก็หนักแล้ว โอ้
หนักจริงฮะ
แล้วเชื่อกู
หมดเลยว่ะไอ้เหี้ย
หมดเลยโอ้โหหมดเลยเหรอ
กูไม่คิดว่าจะใช้หมดขนาดนี้
หมดเลยเหรอวะ ที่กูบอกว่ามึงซื้อมาร้อยห้าสิบเหรียญนี่คือมึงใช้หมดเลยเหรอ
มันจะหมดแล้วอ่ะเหลือ <laughs> ไม่ถึงนะฮะทุกคน
โอเคปิดด้วยวิปครีมเลยแล้วจบจบ
แต่ก็แพงอยู่
เชื่อกูแล้วก็ใส่ท็อปปิ้งไป อ่ะแล้วเฟอร์เรโร่อะไรมึงเนี่ย
วิปครีมใช่ปะ เดี๋ยวใส่ทีหลังนะ
อ่าโอเคโอ้ยเหี้ยตายอีกว่า พูนพูนขึ้นไปแล้วก็ใส่พวกไอ้นั่น โอ้โหไอ้สุดยอดเรียบร้อยโอ้โหมันมองไม่เห็นสตรอเบอรี่ตรงกลางเลยเฮียมันกบหมดเลยอะมันแน่นเกินอ่ะ
อู้
เดี๋ยวเดี๋ยวมุมนี้ได้อยู่มุมนี้
อ๋อ โอ้ยังหนักอ่ะเหี้ยยังหนักเลยอ่ะ
โอ้ยเฮีย
ทุกคน
ไปท็อปปิ้ง
อ่ะ อืม
จริงๆถ้าทำสองแก้วมันไอ้นี่อะ
โอ้หวาน
มาถ่ายรูปมันน่าจะออกมาสวยกว่า
อะไร อ๋อ
เออ ตกแต่งจาน ให้เอามะเขือเทศมาโปะๆข้างบนด้วยก็ได้นะเพื่อให้มันดูดีขึ้นมาหน่อย
โอเค สตรอเบอรี่เฮ้ย
เออสตรอเบอรี่ กูไอ้กูเรียกมะเขือเทศได้ยังไงวะกูงงตัวเองว่ะ ไอ้เหี้ยจูนก่อนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยใครจะไปกิน ใครก็จะกินเอ่อมะเขือเทศกับ
มะเขือเทศ
ของหวานแล้ว
ก็ตัดกันดีวะวะ
เอาวะ
มั้ง โอ้แก้วนี้ว่าสู่ขิดได้เลยอะใครที่เบาหวานเดือ ที่
อร่อย
มันโหดร้ายมากเลย
อร่อยนะ
คือไอติมยังพอเข้าใจได้ไหมไอ้นี่แม่งไอ้ขี้อะไรก็บ้างไม่รู้ข้างในอะ โอ้โห
ใครเป็นคนคิดเมนูนี้วะ
เออแม่งคือทำแบบเอาชอบตัวเองทั้งนั้นเลยอะ
อืม
เอาจริงๆนะ เฮ้ยเลโลเลโลโลมานะวะ
เลยรู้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 
อันนี้เอ่ออู้ เฮ้ยมึงใส่อู้เยอะว่ะ
ก็ใส่เต้าหู้ไงอันนั้นมันหวานแล้วเฮ้ยมันไม่มี
อ่าล่ะ มึงยังกังวลเรื่องหวานอีกเหรอ
นั่นหรอก ไม่ใช่หมายถึงว่ามันไม่มีอะไรแล้วเนี่ยมึงจะให้กูปาดมาใส่ยังไงอะ
ก็ไม่น่าบวชเข้าไปข้างใน
ออกมาเล่นหมดแล้ว
อ๋อที่มึงเอาออกมาเอามาเล่น เฮ้ย
<laughs>
เอ้ยไปเลี้ยงเอ้ยมึงอย่าลืมนะต้องใส่ สตรอเบอรี่ด้วย
แท่งใช่ปะ
อันนั้นนะ
เออว่ะ
อย่าลืม
เฮ้ยสตอรี่ไว้ข้างบนเลย
ได้ เอาเป็นลูกวางไปเลยเราค่อยเอาออกถ้ามึงไม่แดก โอ้โหเหี้ย นี่มันน้ำแข็งใสชัดๆโอ้โหชิบหายแล้ว มึงทำเอามันแล้วอันเนี้ย แดกไม่หมด
อันนี้มันแล้วเนี่ย
แดกไม่หมดหรอกไอ้เหี้ย
ก็อยากมีเกล็ดเกล็ดว่ะ
เออไม่มีไอ้นั่นอะไอซิ่งอะไรสักอย่างใช่ไหม ไม่ใช่เดี๋ยวไอ้เกล็ดน้ำแข็งไอ้แท่งอะ
อืม
วางไปเลยเออ เว้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยอันวิปครีมมันจะนี่แล้ว
เออมันมันย้อยมันย้อยแล้วอะ
ต้องรีบกินแล้วครับทุกคน
ไปหารูปสักหน่อย เหี้ย
เห็นไหม
เดี๋ยว แต่ไม่ชัดเอาเข้ามาใกล้ๆกว่านี้ได้ไหม
เออ
เออ นี่แกให้หมุนด้วยแต่คงไม่ได้หรอก เออ เฮ้ยเฮียมุมนี้สวยแต่วางได้ปะว้า
อุ๊ย
ไปเถอะทุกคนเราไปแดกดีกว่ากูว่า
เออ <laughs> ไปแดกกันดีกว่าครับทุกคนอืม มันจะกินยังไงเนี่ยโอ้มันหกหมดแล้วพี่วัน
มันนานเลย หรือว่าจริงๆต้องเอาไปแช่เย็นก่อนนะ มันถึง
มันแช่ไม่ได้หรอวิปครีมมันก็จะแบบอันนี้ไง
เออ
เอ้ยช้อนอยู่นี่
ก็ใส่เยอะไปว่ะวิครีมตอนสุดท้าย ปาดด้านข้างขึ้นมาก่อนเลยวะเอาจานมาลองไหม
ไม่เป็นไรหรอกเขียงก็ล้างอยู่เลย
ดีอะ
ไม่แนะนำนะ <laughs> เป็นเมนูที่ไม่แนะนำกินนะ
คุณยังไม่คิดคุณคิดไม่ออกเลยว่ามันจะอร่อยด้วยอะไรอ่ะนึกออกไหม
ทำเล่นได้นะทุกคนเนี่ยทำกินนะเหี้ย
เออ คือข้างบนมันก็เหมือนกินวิปครีมมันเหมือนทุกอย่างมันแยกกันอยู่อะ
มันกินยังไงเนี่ย เออ
ใช่ไหม
ใช่
มันมันอร่อยจริงเหรอวะ เฮียกูเมื่อกี้เข้าไปกูยังนึกภาพออกเลยมันคืออะไรมันคือแดกวิปครีมกับ ไอ้นี่ใช่ไหม
อือฮึ
แต่เราลองลงไปข้างล่างก่อนดีกว่า
อือฮึ
แต่มึงจะแดกลงไปถึงไหมเนี่ยอาจารย์มาแบกออกก็ได้ฮะ ตากออก
ต้องเทออกเลยเหรอ
ไม่หมายถึงว่าช้อนช้อนออกอะข้างบนเลย
นี่ตักเลย
เนี่ยเบิร์ดไปเลย
โอ้โห กูจะเลี่ยนกูจะอ้วกเลี่ยนเนี่ยเว้ย
แม่คำนี้ โอ้ยคำนี้แม่งหมอหมอเรียกเลยเนี่ย คุณเต้ครับเข้ามาตรวจสุขภาพด่วนครับคำเนี้ย
อื้อหือ ไว้เจอกันชาติหน้าทุกคน
เหี้ย
โอ้เลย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 
ตึก
อืม
อันนี้ทำเอามันแล้วคลิปเนี้ย
โอ้โห จะอ้วกว่ะ ไม่ไหวด้วยคงไปไม่ไหวว่ะ
ดีนะไม่มีเยลลี่มาด้วยเลยไอ้เหี้ย
โอ้อิ่มละเลี่ยนละ
เหี้ย เหลือเยอะเลยนะ
เออ เหลือเยอะเลยแหละ
ยังไม่ถึงไอ้นมข้นเลยอะ
เอาเป็นว่า <laughs>
ยังไปไม่ถึงนมข้นเลยนะเว้ย
เป็นว่าถ้าใครชอบหวานก็ไปลองทำก็ได้นะ ชิมชิมแล้วก็นั่นแหละ โทรหาหมอไว้ด้วยด้วย
ในคะแนนคะแนน ไอ้ความอร่อยเป็นไงวะ
<laughs>
รสชาติ
ความอร่อยเหรอให้หกก็ได้นะมันมันก็หวานอร่อยเลยมันแต่กินเยอะไม่ได้ไงมันเลี่ยน
ของมันดีไงของที่เอามาทำมันก็โอเคอะ
เออ
แต่คุณยังไม่ตักทุกอย่างรวมกันแล้วคำเดียวเลยนะ
หน้าตาก็ โอ้โหอย่างคุณ ผมอยู่บ้านคนเดียวตอนนี้เนี่ย
เออไม่มีใครหามไปใช่ไหม
ไม่มีพาใครไป <laughs> ไม่พาไปใครพาไปโรงพยาบาลนะเฮ้ย
แล้วหน้าตาเป็นไงว่าหน้าตา
หน้าตานี้ให้แปดแล้วกันฮะ
เออออกมาสวย
ก็ออกมาก็
เหรอ
ใช้ได้อยู่
แล้ว
เออ
ผลที่คาดเหรอหมายถึงว่ากินเข้าไปแล้วทั้ง
คน
ที่คิดไว้ตอนเห็นรูปแล้วมากินตอนเนี้ย
อืม ให้สี่แล้วกัน เหงื่อจะอ้วก
เอ๊ะ ทำไมของหวานมึงแบบห่วยแตกทุกอันเลยวะกูไม่เข้าใจวะ คลิปที่ไม่ได้ลงก็อีกเยอะนะของหวานเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ต้องลงอันนี้ต้องลง
ลงอยู่แล้วแหละ เออ
โอเคครับไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม
โอเค
วันนี้พวกเราลาไปก่อนครับ เจอกันบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe พวกเราด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
อืม
บาย
ดีครับ ปิดละ
내 맘은 아직 아이엔지.